2 1คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมอยู่พวกเราเองดิ เออ ใช่ four guardian beasts วันนี้พวกเรามาเล่นเกมอะไรแล้วนิว นิว
เออ
วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรนะ
โชว์เข้าแล้วเหรอ
เออ เข้าอยู่นะ
แล้วพี่โชว์อยู่ไหน
เอ็งจะเลือกทีมสีอะไร
แดง
โอเค เรากดสีแดงละ ไม่ดิ เอ็งก็ไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่า อ่ะนั่น
มันตันได้แค่สี่คนนะ
โอเค ทุกคนต้องรอคนอีกคน ต้องมีคนเข้าสีฟ้าผมถึงจะเข้าสีแดงได้
โชกุนมาตันที่สี่ตอนนี้เราอยู่สีแดงโชกุนเข้าไม่ได้โชกุนต้องเข้าสีฟ้า
<sighs> ก็ต้องรอคนอีกก็ต้องรอ player อีกคนเข้าไปไง
ไม่โชกุนโชกุนกันโชกุนอยู่สีแดงไม่ได้แล้ว
เราก็แค่รอ
เขาไม่ออกหรอก
หืม
เขา
เฮ้ย
เออ
เออ
ลองดูก็ได้
เออสวยฮ่าฮ่ามีคนออกเองนะ โอเคทุกคนปะ ผมจะเป็นพนักงานปืนใหญ่ นิวอยู่ใส ผมจะเป็นพนักงานปืนใหญ่นะทุกคน อ่ะแล้วไม่เห็นเรือเลย ยาฮู
โชกุนอยู่ไหนมา
ฮะ
โชกุนกระโดดที่โชกุนกระโดดกระโดดกระโดด กระโดด
กระโดดอยู่เนี่ย
ที่ไหน
ข้างๆเรือ
นี่ไงโชกุนเราก็กระโดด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 
ไหนวะ
เห็นไหมมือปืนอยู่มือปืนอยู่เห็นไหมกระโดดเนี่ย
อ๋อเห็น ผู้กัปตัน
ไงแล้วเราถึงตัวมา
กัปตันสลามี่
ไปเลยขึ้นเถอะ
กัปตันสลามี่
แล้วถูกโจมตีเรือถูกโจมตี
ไหนวะ
นั่นไง นั่นเรือ มันเรือของเราจะเป็นเรือ
ยิงปืนใหญ่ เรือของทหารเรือต้องจมมัน ปุ้ง ตาย ตายซะทหารเรือ พวกเราคือโจรสลัดอะไรล่ะครับ กัปตัน พวกเราคือโจรสลัด
เราคือคนที่เรา คือ ต้องใช้เรือ
ฮะ กูว่านะมันคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ใช่บอลโลก
ปิ้งเขาให้
ปืนเรา
ฮะ
ปืนเราตี ไปยิง
ยิงครับผมยิงยิงเข้าไป
ยิง
ยิงให้มันพัง ทหารเรือ
คนขับเรือมันเล็กครับ
พวกเรามาจากพวกเราเป็นพันธมิตรของกลุ่มสลัดหมวกฟาง แล้วทำไมกูไม่เจอเรือเลยวะ นั่นไงเรือ
เรือมันอยู่ไกล
นั่นไงเรือ
ว่าไงลูก
ปืนใหญ่ แล้วใครมันขับเรือเนี่ย โอ้โหจะหนีอย่างเดียวไม่ได้นั่นนะ เปง เปง ยิงไม่โดนเลย เปง
เรือเป็นคนขับเรือไม่น่า
เปง ไม่โดนเลย เรืออยู่นิ่งๆได้ไหมคนร้องอะเรือ นี่ก็ขยับซ้ายขยับขวาอยู่นั่นแหละนิ่งๆไม่ได้เลยเหรอ เป้งเขาให้ โอ้โหสุดยอดพี่ชาย
เออคนขับเรือมันเลี้ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเป็นสุดเลยวะ
ไอ้คนขับเรือ
ใครคนขับเรือวะเนี่ยเดี๋ยวมาถีบตกเรือเลยเนี่ย
ไปตาย นี่ไงระเบิดเออ เย้
โอเคหลังจากที่ไปเคลียร์กับคนขับเรือมานะครับทุกคน มา ยิง นี่ระเบิดกระจุยไปซะ แล้วก็ยิง ตูม
เจอคนขับเรือเจอคนขับเรือถึงแล้ว
ยิง ยิง ทำไมไม่โดน
ยิงยิงไอ้คนขับเรือ
เออสวยสวย thank you thank you ยิงโดนอยู่ยิงโดนอยู่
เอาไว้คนขับเรือ
ไอ้นู่นถอยนี่เราเลี้ยวเออแล้วกูจะยิงไง My God
เออจริง โชกุนมาเลือกปืนนี่นะปืนอยู่ในหีบโชกุนสามารถยิงปืนได้
อ๋อโอเคครับทุกคน
หีบนี่เนี่ยโชกุนเลือกปืนนี่โชกุนต้องเลือกปืนไปแล้วเขาจะสร้างน้ำหมุน
เฮ้ย หมุนได้เหรอ หมุนได้ด้วย
พวกนี้กับนี่กับพวกนี้ มันทำได้เออ
โอ้นี่ไงครับทุกคน ว้าวอ่ะแล้ว
เฮ้ย
วายตะเถนเถอะ
เราจะชนเกาะเราจะชนเกาะ โชกุนเรือจะชนเกาะ
ฮะ What the
หน้าเราชนเกาะไอ้โชกุนมาแล้ว
ยิง ยิง มาอีกแล้วเหรอยิงดิ
อืม
เปงพังไปซะ นี่ พวกเราต้องระดมยิงพวกมันก็ยิงมาพวกเราต้องยิงไป ยิง
อ้าวโชกุนเราตาย
ตายอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ ตกหน้าเรือตาย
ไปยิง
อึบเรืออยู่นิ่งๆดีแล้ว ให้เรือพังไปเนี่ยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยบอยอยู่นิ่งๆเอ้ย เออดี
โอ้ยยิงยิงดอกยิงดอก
อึบ
เฮ้ยเรือ
ไปเขาให้ ยิง สวยสวยกระจายฝั่งนั้นก็กระจุยเหมือนกัน ไป ปุ่ม ตุ่ม ตูม
ลูกเรือ
ตูม เฮ้ย นิวเรายิงไปยิงมาโดนคนเฉย
ใช่
ไม่ใครกระโดดมาวะ
เออไม่รู้
กระจายไปซะเฮ้ยฝั่งนู้นเลิกอ้าว อ๋อตกใจ เอ้ย เอ้ยอย่าตายซะ โอ้โห เพิ่มกราฟิกไป แหลกแทบตาย โอ้ยสวยสวยสวยขยับเข้าไปใกล้หน่อย เข้าไปใกล้หน่อย ให้ปืนใหญ่ยิงถึงแฟ่ บ้าบอ จะบ้าตายมันกะให้ขึ้นเรือใช่ไหม
เราหันเรือให้แล้วนี่ไงเรือมาแล้ว
หยุดเรือ หยุดเรือ thank you จังหวะนี้แหละป้องเขาให้ ตายระเบิดแน่เรือ พง ปิ้ง
เนี่ย
อะไรล่ะอะไรล่ะ
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันยิงมาแล้ว
นี่ พังไปซะ นี่แน่ สงสัยนิวต้องมีตอนต่อไปกันแล้วแหละ เดี๋ยวนะเอา
เราชนะ
ชนะแล้วทุกคน วู้ขอจะจบแล้วทุกคน ขอทำจบคลิปกันเลยไหมนิว จบคลิปกันเลยไหม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มีถ้างานคลิปนี้ต้องขอจบไปก่อน
เพราะว่าเราชอบการเป็นโจรสลัดเราก็เลยมาเล่นเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวมีตอนต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดlikeกดshareด้วย